สี่สิบค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ข้าวพอไหมลูก อันนี้จะเป็นเพิ่มข้าวนะคะสี่สิบบาทเหมือนกัน
ข้าวเพิ่มฟรี
ฟรีค่ะ
อ๋อ
ร้านน้ำจิ้มหยิบช้อนด้านหน้าได้เลยนะคะลูกโต๊ะข้างในนะลูก
เป็นร้านข้าวมันไก่ที่ห่อใหญ่มากเลยนะครับ 40 บาท ห่อเบ้อเร่อเลยครับ ขายมากี่ปีแล้วครับ?
โอ้ถ้าเกิดว่าอยู่ในนครปฐมนี่ก็ประมาณสิบกว่าปี
10 กว่าปีแล้ว
ใช่ ถ้าอยู่ในนครปฐมนะแต่ถ้าเกิดว่าเคยไปขายอยู่แถว
ครับ
อ่า ก่อนที่จะมานครปฐมก็ตั้งแต่ หนูเล็กๆอ่ะ แม่ขาย
อืมแม่จะเป็นคนขายมา
ใช่ ตั้งแต่หนูเล็กๆเลย ก็อยู่อนุบาลนะใช่
อืม มีพิเศษเหรอครับ?
อันนี้ห้าสิบค่ะใส่เครื่องใน แต่ถ้าเกิดว่าใส่เครื่องในพิเศษก็จะเยอะกว่านี้อีกหกสิบบาท
อื ม โอ้โฮ